ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น และก่อความเสียหายความสะเทือนใจให้กับผู้คนในสังคม ทั้งหมดเป็นผลมาจากยาเสพติด มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เหตุใดคนปกติจึงกลายเป็นคนเสียสติ และทำอันตรายผู้อื่น อะไรเป็นเหตุให้จิตใจอารมณ์ของเขาเหล่านั้น เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เราต้องหาคำตอบเพื่อแก้ไขให้ได้ก่อนที่จะสายเกินไป การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การพูดคุย การกิน การเดิน การวิ่ง การคิดวิเคราะห์ การทำงานยากๆ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ความสุข ความเจ็บปวด ซึมเศร้า ล้วนเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันของกลไกต่างๆในร่างกาย ที่มีความมหัศจรรย์ยิ่ง และในบรรดากลไกเหล่านี้ อวัยวะที่สำคัญที่สุดเป็นเสมือนนายใหญ่ที่ควบคุมและสั่งการกลไกต่างๆให้ทำงานอย่างปกติ ก็คือ สมอง เมื่อเปิดสมองออกดูจะเห็นสมองแบ่งออกเป็นสองส่วน คือสมองที่อยู่ชั้นในหรือสมองส่วนอยาก Limbic System สมองส่วนนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์เป็นตัวกำหนดพฤติกรรม สัญชาตญาณและความอยาก ในอีกส่วนคือสมองส่วนนอกหรือสมองส่วนคิด Cerebral Cortex ทำหน้าที่ควบคุมสติปัญญาใช้ความคิดแบบมีเหตุผล ซึ่งในคนปกติสมองทั้งสองส่วนจะต้องทำงานอย่างสมดุล ยาเสพติดทุกประเภทมีผลโดยตรงต่อการทำงานของสมอง ไม่ว่าจะเป็นการกดประสาท กระตุ้นประสาท หรือหลอนประสาท ยิ่งหากใช้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน สมองทั้งสองส่วนนี้ก็จะถูกทำลาย ก่อให้เกิดอาการทางจิต จนแสดงออกมากับพฤติกรรมที่ผิดปกติ คลุ้มคลั่งจนควบคุมตัวเองไม่ได้ นอกจากที่สมองจะถูกทำลายแล้ว สภาพภายนอกก็ถูกทำลายด้วยเช่นกัน จากข้อมูลการบำบัดรักษาพบว่ายาเสพติดบางชนิด ยังมีการโฆษณาจากนักค้าว่าใช้แล้วผิวจะดี รูปร่างจะดีขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีแต่จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมและแก่เร็ว
กลไกธรรมชาติของร่างกายมนุษย์เป็นการแสวงหาสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น น้ำ อาหาร เพศสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นตัวเร้า หรือเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดความพึงพอใจในมนุษย์ สมองจะมีการสร้างสารที่ทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกมีความสุข นั่นคือสารที่เราเรียกกันว่าโดปามีน
สารโดปามีนที่หลั่งในสมองเมื่อได้รับสิ่งต้องการ จะทำให้มนุษย์เกิดความพึงพอใจ และกลายเป็นแรงผลักดันให้มนุษย์แสวงหาสิ่งเหล่านั้นต่อไป การทำงานของสมองนี้เป็นไปเพื่อทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ สำหรับผู้เสพยาเสพติด ยาเสพติดจะเข้าไปแทรกแซงการทำงานนี้ สารในยาเสพติดจะออกฤทธิ์ให้สมองสร้างสารโดปามีนออกมามากกว่าที่ธรรมชาติกำหนด จนทำให้ผู้เสพรู้สึกเป็นสุขมากกว่าปกติ ทำให้ผู้เสพหลงไหลในฤทธิ์ของมัน โดยไม่รู้ตัวว่าระบบการทำงานของสมองของตนนั้นกำลังถูกทำลาย เมื่อไม่ได้เสพยาเสพติด จึงเสมือนว่าร่างกายขาดสารโดปามีน ทำให้มีอาการหงุดหงิดหรือซึมเศร้า ส่งผลให้ผู้เสพยาต้องพยายามแสวงหายามาใช้ซ้ำเพื่อให้สมองหลั่งสารโดปามีนออกมา แต่เนื่องจากยาเสพติดเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ร่างกายจึงมีปฏิกิริยาต่อต้านทำให้เกิดอาการดื้อยา คือสมองจะปฏิเสธการหลั่งโดปามีนด้วยปริมาณยาเดิมที่เคยเสพทำให้ผู้เสพต้องเพิ่มปริมาณยาให้มากขึ้น จึงจะเกิดความรู้สึกสุขได้ การเสพยาจะดำเนินไปเช่นนี้ จนในที่สุดก็ห้ามตัวเองไม่ได้ ต้องทำทุกวิถีทางให้ได้ยาเสพติดมาเสพ อาการเช่นนี้เรียกว่า สมองติดยา นอกจากทำให้การหลั่งโดปามีนผิดปกติแล้ว ยาเสพติดยังออกฤทธิ์กดการทำงานของสมองส่วนคิด ทำให้ความสามารถในการควบคุมตนเองลดลง และสูญเสียความสามารถในการใช้เหตุผล ความสามารถในการคิดแยกแยะ ความผิด ถูก ดี เลว ผลที่เกิดตามมาคือ สมองส่วนอยากจะทำงานเหนือสมองส่วนคิด กลายเป็นคนขาดเหตุผลทำอะไรไปตามความอยากควบคุมตัวเองไม่ได้ ขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่รับผิดชอบ ยิ่งมาใช้นานเข้าความเสียหายที่สมองก็จะแสดงให้เห็นชัดขึ้น หลายรายมีอาการผิดปกติทางจิต เช่น ซึมเศร้า หวาดระแวง ก้าวร้าว และแสดงออกเป็นพฤติกรรม เช่น คลุ้มคลั่ง ทำร้ายตนเอง ทำร้ายผู้อื่น ฆ่าตัวตาย
และจากงานวิจัยซึ่งทำในผู้ป่วยที่ใช้ยาเสพติดเป็นระยะเวลานานนะครับ พบว่ามีการหลั่งสารเคมีที่ผิดปกติที่เราเรียกกันว่าโดปามีนในสมองนะครับ ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยเกิดจากการที่ใช้สารเสพติดประเภทกลุ่มเมทแอมเฟตามีนนะฮะเช่นยาไอซ์ยาบ้า พบว่าใช้เป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือน กลับต้องใช้ระยะเวลาในการบำบัดรักษาถึง 14 เดือนครับ เพราะฉะนั้นการใช้ยาเสพติดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหลายปี ย่อมทำให้การบำบัดรักษาต้องใช้ระยะเวลาเนิ่นนานขึ้น กว่าที่จะสมองจะใช้ระยะเวลากลับคืนมา ร่างกายจะกลับคืนมาสู่ภาวะที่เป็นปกติเหมือนอย่างคนทั่วไปได้ครับ
สมองจะเป็นอวัยวะที่มีค่ายิ่งของมนุษย์ เป็นที่มาของสติปัญญา ไหวพริบ ความเฉลียวฉลาด เป็นแหล่งกำเนิดของความสำนึกรับผิดชอบ คุณธรรม จริยธรรม เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เหนือจากสัตว์ทั่วไป แต่น่าเสียใจที่ผู้คนบางส่วนกำลังทำลายสมองของตนด้วยการเสพยาเสพติด ผลร้ายไม่เพียงมีต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อผู้อื่นอีกด้วย ดังนั้นหากการเสพยาเสพติดไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาบังคับเราได้ เป็นสิ่งที่เราสามารถตัดสินใจเลือกเองได้ว่าจะใช้หรือไม่ หากเรายังคงเลือกที่จะใช้มัน ปล่อยให้มันมาทำลายสมองและสติสัมปชัญญะ ก็เท่ากับว่าภัยร้ายจากยาเสพติดที่ทำลายสังคมอยู่ทุกวันนี้ล้วนเกิดขึ้นจากน้ำมือของเราเองทั้งสิ้น